ครับ อันนี้ก็เป็น ชุดที่จะเคลือบแก้วนะ ถุงมือ ฟองน้ำข้างใน แล้วก็มีผ้านี้มาให้เรา แล้วก็ตัวนี้ตัวน้ำยา ตัวน้ำยา ผมไม่บอกยี่ห้อนะครับ แต่ผมซื้อมา ผมก็ไม่ปิดบังครับเนี่ย เคลือบไปแล้วรอบนึง อันนี้เป็นการ ผมจะเคลือบรอบที่สอง เวลาเปิดน้ำยาก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าที่เราเปิดเมื่อวันมันอาจจะมีส่วนที่แข็งลงไปบนผ้า ก็ไปขูดสีรถได้นะครับ ต้องเทน้ำยาด้วยความระมัดระวัง ก็ในการเคลือบรอบที่สองนี้นะครับ เราก็เตรียมพื้นผิว ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับ แค่เช็ดคราบของเดิมๆเอาให้หมด หรือที่มันที่เราค้างคืนมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็เช็ดออกนะครับ เช็ดออก ของผมก็จะเช็ดแค่หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน สี่ส่วน ทำส่วนนี้เสร็จก็ค่อยไปทำด้านหลังนั่นต่อ ตรงนี้ก็ เราจะทาทั้งหมดพร้อมกันสี่ส่วน แล้วก็พัก สามถึงสี่ นาที แล้วค่อยมาเช็ดออก แล้วค่อยทำส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะสาธิตวิธีเทน้ำยาให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ เราก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเช็ด วิธีเช็ดหรือทาน้ำยาเนี่ยให้ทำพื้นที่เล็กๆนะครับ ประมาณสัก สี่สิบ ตารางเมตร เราลากไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ ลากไป อย่าทำเยอะนะครับ ค่อยๆ ไม่ต้องหนักมือครับ ค่อยๆ ผมจะทำแค่ สี่สิบ ตารางเมตร ถ้าน้ำยามันไม่ทั่วก็ เห็นไหมครับ เคลือบไป ถึงแล้วนะครับ เราก็ลาก แล้วก็เช็ดขวาง ขวางตัดกับแนวเดิมนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัวน้ำยาแห้ง ค่อยๆทำไป นี่นะครับหนึ่งส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำส่วนต่อไปให้ครบ ก็ทาหมดทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนแล้วครับ ตอนทาเสร็จนั้นออยู่ที่ เก้าโมงสี่สิบสอง ครับ นี่ผ่านมาสองนาที ก็ ในระหว่างที่รอเราก็ไปทำความสะอาดพื้นผิว ที่เราจะลงเคลือบแก้วต่อไปนะครับ ก็คือ แถบนี้ทั้งแถบไปจนถึง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จเราก็จะมาเช็ด น้ำยาตรงนี้ออกครบนะครับ สามสี่ นาทีนี่ เราจะเช็ดน้ำยาออกนะครับ อันนี้เป็นผ้าที่ทาง ตัวเคลือบแก้วเขาให้มานะครับ ก็เราก็จะเอามาลูบออก ลูบเบาๆนะครับ ลูบแค่นี้พอครับ ลูบแค่นี้พอครับ ไม่ต้องไป กดน้ำหนักอะไรมากนะครับ ค่อยๆลูบไป ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ถ้ามันออกไม่หมด ไม่ต้องไปซีเรียส เช็ดหลายๆรอบ ตัดขวางบ้างนะครับ ลูบเบาๆ เบาๆนะครับ ค่อยๆลูบไป ก็ควรจะเตรียมผ้าไว้หลายๆผืนนะครับ เผื่อ น้ำยามันไม่แห้งดี มันจะไปติดอยู่ที่ผ้าที่เราเช็ด มันก็จะมีความชื้นของน้ำยา มันก็ทำให้เช็ด มันก็ว่า เอ๊ะ เช็ดเท่าไหร่ก็ยังมีความ ยังเหมือน เหมือนเป็นการทาเคลือบแก้วไปอีกแบบนั้นนะ เราก็เตรียมผ้า หลายๆผืน ผมมีประมาณ สี่ห้า ผืน เพื่อมา มาเก็บนะ มาเก็บงาน ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไปเรื่อยๆ เช็ดหมดทุกส่วนก็กลับผ้าอีกรอบ ตามเช็ดอีกรอบ ก็พอแล้วครับ เราค่อยมาดูงานอีกที พวกนี้ที่เป็น พลาสติกเนี่ย เคลือบได้หมดนะครับ เราเคลือบแก้วได้หมด ก็แนะนำนะครับว่า ควร จะเปลี่ยนผ้าที่เทน้ำยา ผ้าที่ลงน้ำยา สักสามครั้ง สามรอบอะครับ เพราะว่าการที่เรามาเช็ดบริเวณเนี่ยบางที เราทำความสะอาดเอง มันไม่ดี เพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนผ้า ในเวลาเราเช็ดตามนี้อาจจะมีฝุ่นแล้วก็ ผ้ามันโดน โดน พลาสติกมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะหลุดออกมานะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะผ้า อันนี้เช็ดพื้นผิวก่อนลงเคลือบแก้วนะครับเช็ดพื้นผิวพื้นผิวไปก่อน แล้วก็ตามด้วยผ้าตัวนี้ พอตามด้วยผ้าตัวนี้ก็ลงเคลือบแก้ว เสร็จ ก็มา เช็ดน้ำยาตัวนี้ พอเช็ดน้ำยาตัวนี้ หมาดๆออกไปหมดแล้วครับ ก็ตามด้วยตัวนี้ พอตามด้วยตัวนี้เสร็จ ก็ตามเช็ดคราบอีกทีด้วยตัวนี้ เราจะใช้ผ้าคร่าวๆนี่ฮะประมาณนี้ แล้ว หลังจากนี้ก่อนที่จะนำรถตากแดดเราก็ เช็ดอีกรอบนะครับก็ผมก็เตรียมผ้าไว้ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ เพื่อเอาไปเช็ดรอบคันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้นำรถไปตากแดด เพื่อให้น้ำยามันเซ็ตตัว ก็น้ำยาตัวนี้ใช้สองรอบ พัน พันกว่าบาทพันสี่รวมค่าส่งนะครับใน Lazada ก็ เช็ดเสร็จแล้ว เดินสำรวจว่ามีคราบอะไรที่ยัง เช็ดไม่หมดบ้างนะ ก็ ก็เช็ดได้อีกนะครับไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเราเช็ดไม่หมดแล้วเราจะเช็ดไม่ได้อีกแต่พยายามเอาออกให้ได้เยอะที่สุด ถ้ามาเจอภายหลังอีกเราก็สามารถเช็ดออกได้อีกเพราะตอนนี้เรา ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วว่าจะเช็ดน้ำยาไม่หมด ก็ ใช้เวลาเซ็ตตัวประมาณ สาม จริงๆแล้วหกชั่วโมงครับ น้ำยาทั่วไปสิบสอง ยี่สิบสี่ อันนี้ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็เซ็ตตัวแล้วครับ ถ้าเราไปตากแดดมันก็จะ ย่นระยะเวลา แล้วก็ สามวันนะครับอย่าลืม ห้ามล้างรถหรือให้รถโดนน้ำ สามวัน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นจริงก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าน้ำยามันเซ็ตตัวแล้วครับ แต่ว่าอย่า พยายามอย่าให้โดนนะครับ